เอ้า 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 พี่ พี่ ว้าว ว้าว เอ้า
ปล่อยมาหาจอมยุทธเด้ คนละโต จอมยุทธเด้นี่ เอาไว้ เอาคู่มา เราไปเหยียบตีนเด้อ
เอ้า พี่ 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 พี่
จอมยุทธแฮงหนักตัวนี้
อย่าเหยียบตีนเลยนะลูกแหละ
ดึงเข้ามา
ดึงเข้ามานำ ดึงเข้ามานำ ดึงเข้ามานำแมว เดี๋ยวนี่เหยียบแตกซะก่อน
เดี๋ยวนี่เฮาบ่มากวนจักเทื่อเนาะ
เออ มันฮู้จักความนี่
เอ้ย จักความปาน
ขาเบิ่ง ขาเบิ่ง เรื่องบักหลายโต
ดึงเข้าไป ดึงเข้าไปสิเต้
เออ ความเลยแหน่บัดนี้ ให้มันเหลือแต่เนื้อมัน
อย่าเข้าไปในนะ พ่อใหญ่ ห้ามขาด มันจะความขาด ขอเหยียบอะไรนี่
มันโคตรดิ
เหยียบแล้วครับนี่
มาจอนหาจอม
เหยียบแล้วทางนั้น บ่วะ
เหยียบไปแล้ววะ
เหยียบไปแล้วทางนั้น
บอยเต็งมาได้บอย ยังยับออกมาดิ
เอาขึ้นมาตัวนั้น
เอาออกมาหั่น
อยู่ในป่านี่ละ
เหยียบให้เหยียบ เดี๋ยวมันลง
ใช่แล้วดูมัน
อยู่ข้างหลัง
ดีบ่
ตัวหลังนี่หลายตัว
เอาเบิ่ง
คุบไอ้คุบ
โอ้โห พ่อใหญ่แท้ ตำตีเล็บข่อยว่างั้น
พ่อใหญ่แท้ว่าตำ
ปลาตำ
จะเหยียบลงไปอยู่อะ จะเหยียบไปเลยนี่
เปลี่ยนอะไรยาว
ว้าย คือตัวใหญ่นะฮะ
นั่น นั่น เชื่อแล้วบ่วันนี้
ใหญ่ พ่อใหญ่แมวเห็นได้ยังบ่บาดสิยก
จะดึงขึ้นเด้อ
ตำจนเล็บจนเจ็บ
มันหันทบเข่าเด้อ
หาเบิ่ง หาเบิ่ง เป็นคนโตหลาย
มึงเอาดีได้ มึงเหยียบดีได้ เออ ออกทำพญาลุก ลุกเลย เนี่ยให้มันแล่นสะดวก เอาเนื้อ เอาเนื้อด่าง
จ่องเข้ามาทางนี้ อันนี้จ่องเข้ามาพี่ หนาว
เลือดอยู่นี่
อยู่ไกล
โอ้โห โอ้โห อยู่ตีน อยู่ปลายตีน อยู่ปลายตีน
คือบ่เหยียบอ่ะ เหยียบไป
มันเหยียบบ่อยู่
เดี๋ยวยังอยู่ ยังจวดอยู่
เห็นอยู่บ่
หากูได้
ก็สิไปทางพ่อใหญ่พุ้นแหล้ว
เอาละ เอาละ จอมยุทธอ่ะ เอาจอมยุทธ จอมยุทธ
เออ
จอมยุทธ เฮ็ดบ่นี่
มึงบ่ บ่
โตแล้ว
เออ
อยู่บ่เป็นตัวนี้หรอก
ยังเอามาใส่บัดนี้
ไป
กระสอบบ่มี
กระสอบบ่มีบ่
หรือยังไม่หันนะ
ยอมหยุดยังปลาซะก่อน
นี่มันกวนอยู่นะ
อันนี้เอามามัดเฮ้ย เอาดึง
จอมยุทธได้ปลาเลย
หาเสือกมามัด
เสือกแดงมาเบิ่งหั่น
จอมยุทธ
เอาตัว เออ ตัวนี้ละมา
นี่มันเอาเข้าไปเอาไว้ในน้ำ
จอมยุทธมัดปลา
โอ้ย หาตัวใหม่แล้วเนาะ
จอมยุทธนะ มัดไว้ก่อน หาตัวใหม่
ปฏิร่างขาดซะแล้ว
คือจอมยุทธ์
เอาอีก เอาอีก
ผายปอดเอา
ผายปอดเอา
เขาบอกว่า เออ จอมยุทธ์เด็ดอะ จอมยุทธ์เด็ดอะ
นั่น
นั่น นี่แหละ
เอา
บ่แม่นจอมยุทธ์
ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
มาแล้ว จะมาหาจอมยุทธ์
โอ้
จอมยุทธ์
ปื้
ใช้ตัวไหน ตัวสองบ่หั่น
เออ โอ้ย ตัวแบบมันตำเล็บเขาแล้วตัวนี้นี่
อย่าขาดเด้อ รักทางไง
เอ้ย
เข้าได้ เข้าได้ เพราะว่าทำเวลา เพราะว่า
บ่มีห้องมัดบ่แม่
เป็นสิวสิเน่า
มีห้องมัดบ่
มีว่าส่วนนั้นเชือกทำไมนะ
เชือก ว่าแล้วนี่ก็โจมยุทธ์แล้ว
โอ้ นั่น
เออ
ลากมา
แต่จอมยุทธ์ <laughs> ตัวนี้แล้วจังหลายนี่ เออ มึงว่ามาดิ
สอดแยงนี่เป็นหยังนะ
สอด
แล้วโบก็มาจอมยุทธ์ เฮาก็จอมยุทธ์คือกันจ้ะ
นี่ก็จอมยุทธ์คือกันนี่ครับ เบิ่ง เบิ่ง นี่ นี่
ใช่ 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 โอ้ย ไม่ได้ เลยปลาหมึก
โอ้ย ครับ เดียวก็พอแล้วหั่น ปวดไปพอแห้งนะ
มัด มัด มัด
ถ้ามีปลาตะเพียน
โอ้ย บ่ได้เป็นจอมยุทธ์
เฮ้อ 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 เดี๋ยวกลับปลาตะเพียนอยู่
ฮือบ่ เฮ้อ ฮือล่ะบ่
ฮือบ่ ข้าวปลาตะเพียนเบ่ครับ ปลาข่อเนาะ
ใช่ล่ะ คนละจอม
เออ
มันหยังอยู่
ศึกษาเนาะ
ปลาแม่มันหยังอยู่บ่
ทางเหลืองมัน
เด้
มัน
ปลามันหยังอยู่บ่
เนาะ
จังหวะ
มันปลาตะเพียนแดงมันอยู่ เอ้า
ไผคือพากันหนีล่ะ บ่ได้สมุดปลา
คือตึกกว่าหนึ่ง
ปลาจอมยุทธ์ไปใส่ล่ะ
บ่เฮาเน้น
ตาบ่น้อง
บ่ได้อีกตัวพุ่นได้อีกตัวหนึ่งเลย ตัวเสื้อเขียวมันยังหายเลยนะ
โอ้ย เพื่อเป็นตะยูดีพะโลก
ไล่ออกมา ไล่ออกมา
เนี่ย กูว่าเนี่ย
น่า แน่ แน่
เออ ตัวเก่า
ไอ้เฮ็ดจังได๋ซั่น
ตัวเขาผูกไปเนาะ
เอามือร่างขึ้นไปใส่อะ จะว่าอีกอะ
แล้วสิเหลือแต่ตองวะ
เฮ็ดสมองมัด
โอ้ย สมองมัด
นี่ นี่ จอมยุทธ์ได้อีกว่าคั่นนี่
เกิบก็ไปใส่เนาะบัดนี้ ย่อเล่นได้ยังไง
เออ อยู่เป็นไป
หิวแล้วเว้ย
หิวแล้วพากันยุ้มใส่
โอ้ย แสดงตัวนี้ โอ้ย ในกล่องคือตัวน้อย เพิ่นบ่ดีเนาะ เขาอยู่ตรงโค้ง
ที่น้ำเพิ่นไว้ปะเกีย
สมบ่บัดนี้
ผู้เพื่อเนี่ยค่ะ
โอ้ย จนเกล็ดแดงเบิด มันตัวเหลือปีกายนี่ได้ไหม
คือ